สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของหน้าฝนครับ โอ้ มีพายุเข้าครับ ก็ฝนตกดีต่อเนื่อง น้ำในทุ่งก็มันกำลังจีลดลง แต่ว่าฝนตก 2-3 วันมานี่จักมันจีมาเติมไหม <laughs> โอ้ย ชาวนาก็กำลังลุ้นอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ครับ ดูฝนตกอยู่บ้านนี่แหละ ตกแรงพอสมควรครับ จากวันก่อนนี่ตกอยู่ แต่ว่าตกค่อยๆ แต่วันนี้ตกแรงเลย ตกหนักเลย ก็น้ำไหลทางครับ แต่ก็มองฟ้ามองฝนอยู่นี่แหละ ชาวไร่ชาวนา ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนี่แหละครับ ที่พิมาย บ้านพุทรา ตำบลระกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ทางด้านทีมงานหนึ่งฤทัย ก็เดี๋ยวจะไปตามดูหนึ่งฤทัยกันครับ หนึ่งฤทัยนี่ก็ยังประจำการอยู่ที่ปากช่อง เสียงว่าฝนก็ตกดีเหมือนกันครับ กำลังเร่งมือในการปรับที่ทำแปลงดอกไม้ โอ้ นี่ครับ ฟ้าครึ้มเลยครับ ฝนตก ตกหนักตลอดครับ เช้าๆ ก็มีแดดนิดนึงก็นึกว่าจิโล่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันมาอีกแล้ว ก็ดู เดี๋ยวไปดูหนึ่งฤทัยกันครับ ตัดฉากไปดูที่ปากช่อง โอ้ คลิปนี้ไปหลายที่ครับ ทั้งถ่ายที่พิมาย ทั้งปากช่อง นี่ครับ กำลังปรับที่เพิ่มเติมครับ หลังจากที่ไถบุกเบิก บุกป่าแล้วครับ ใช้รถไถทั้งดันพวกวัชพืช วัชอะไรปรับปรุงต่างๆ หลังจากปรับปรุงแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มไถแล้วครับ โอ้ เป็นเนินเขาสวยมากครับ ก็จะเห็นแนวใหม่อยู่ด้านหลัง ที่ตรงปรับนี่ก็เป็นที่โล่งมาก่อนครับ ปล่อยรกร้าง นี่ครับ เริ่มไถแล้วครับ ถ้าทางซ้ายมือคือแปลงที่เขาทำเป็นปรับเรียบร้อยแล้ว เป็นขั้นบันไดเรียบร้อย เตรียมแปลงปลูกไม้ดอกเรียบร้อย ก็ที่ขยายพื้นที่นะครับ โอ้ รถไถรุ่นนี้ยังแรงเหมือนเดิม แรงดีเหมือนเดิมครับ สำหรับตอนนี้ลุงทุ่งกับทีมงานก็ต้องขอลากันแล้ว ไว้พบกันตอนหน้า ก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอ วิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมามาฝากท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ